ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาตำซั่วขนมจีนเด้อจ้า อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้แล้วจ้า ความเผ็ดเอาตามชอบเลยเด้อ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า ผู้ใดบ่มีก็ใส่น้ำตาลทรายได้เด้อจ้า ใส่ลงไปสักประมาณกะว่าสอง สองช้อนชาจ้า แล้วก็มะนาวจ้า บีบลงไปเลย มะเขือเทศจ้า น้ำปลาร้าจ้า อันนี้เป็นน้ำ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงแล้วจ้า ใส่ประมาณสัก อันนี้ชิมรสเบิ่งก่อนเด้อจ้าว่าคันปลาร้าผู้ใดเค็มน้อยเค็มหลายส่ำใด ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาจ้า น้ำปลาหนึ่งทัพพี แล้วก็ผงปรุงรสจ้า ผู้ใดกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเด้อจ้า อันนี้ใส่ไปสักสองช้อนชาก่อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ตำตำตำยั่ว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 ให้เข้ากันเลยจ้า ใส่ เป็นหมูยอ ไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นที่เราลวกไว้แล้วจ้า ใส่ตามชอบเลยเด้อ อันนี้เป็นซั่วขนมจีนจ้ามื้อนี้ ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ตำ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 เลย ง่ายๆจ้า ชิมรสเบิ่งก่อนเด้อ น่าจะพอดีเลยจ้า ใส่ขนมจีนลงไปก็พอดีเลย ประเภท ประเภทตำ ตำซั่วส้มตำ ถ้าจะให้อร่อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำปลาร้าเด้อจ้า แล้วเราก็จะตำเลยจ้า ตำตำตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน มาเด้อจ้า ผู้ใดยังบ่กินก็มากินซั่วขนมจีนนำกันเด้อจ้า ซั่วขนมจีนบนบกเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวชิมรสเบิ่งก่อนเด้อจ้า หลังจากที่เราใส่ขนมจีนลงไปแล้ว พอดีเลยจ้า บ่ต้องเติมหยังเลย ง่ายๆ เรียบร้อยแล้วจ้า ตำซั่วขนมจีน ลองเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดอยากกิน ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เฮ็ดวิธีการง่ายๆ บ่ยุ่งยากจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตำซั่วขนมจีน รวมมิตรจ้า กินกับยอดผักสะเดา ขมอำลำจ้า แซ่บ ใส่นำกันเลยจ้า